โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ โอเคเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แผนประจำวันที่ 16 เดือน 9 นะ 2568 นะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแผนเมื่อวานกันก่อนนะครับ ที่เราคุยกันไว้นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมบอกเลย จบสวยเลยนะฮะ อันนี้คือแผนเมื่อวานนะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ การวิเคราะห์ของเมื่อวานเนาะนะครับ เราจบเทรดกันที่60 67 68 เนาะก็คือตรงนี้นะฮะ ก็คือจบแผนเลยนะครับ กราฟก็ขึ้นไปพักตัวต่อนะครับ แต่ว่าด้วยลักษณะของแผนแล้วนะครับ เรามีการออกแบบมาแล้วเนาะว่าเราจะจบกันตรงนี้เนาะนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะย่อเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยจบ cancel ตรงนี้เนาะส่วนใครที่รู้เทคนิคนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำเนาะก็คือล็อกหน้าไม้ไว้นะครับ แล้วก็กันกำไรไว้นะครับสำหรับ run trend นะครับ เก็บสั้นก็เก็บสั้นไปนะครับ เมื่อวานนี้นะแผนเราเนี่ยเข้า golden zone เนาะนั่นคือ 40 นะครับ 42 นะครับ 42 40 นะครับ กราฟเนี่ย overlap ลงมาถึงนี่เลย นี่เลยนะครับ โซนนี้เลยนะครับ 34 เลยนะ overlap ลงมาถึง 34 เลยนะครับ จริงๆมันยังอยู่ใน golden zone นั่นแหละ แต่ว่าด้วยปกติแล้วนะครับ กราฟเนี่ยเวลาเขาจะเบรกขึ้นเนาะเขาจะต้องมีการสร้างสภาพคล่องเนาะใน time frame ใหญ่ เช่น H1 หรือว่า H4 หรือว่า M30 นะครับ จะเป็นการเคลียร์ฐานนะครับ สมมุติคนที่ย่ำ buy มาแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่หลุดสักที มันไม่เบรกสักทีอะไรเงี้ยเขาเองเนี่ยเขาจะสะสมแล้วเขาจะหลอกทิ้งตัวนะครับ หลอกทิ้งตัวแบบนี้นะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยหลอกทิ้งตัวแล้วก็ใครที่เข้าใจแผนนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเติมไม้ได้เนาะนะครับ อย่างสมมติอะย่ำเนี้ยย่ำตรงเนี้ย คนหมู่มากก็ stop อยู่ประมาณ 500 600 ครับ ตรงเนี้ยถ้าเราเข้าใจดีเราอาจจะต้องปรับ stop ลงมาอีก อย่างน้อยต้องมี 800 นะครับ 8 เหรียญนะครับ แต่คุณกลับมาดูrisk reward เรานะครับ เป้าหมายเรากี่เหรียญนะ เป้าหมายเรา 2-3,000 จุดใช่ไหมจากฐานนี้ใช่ไหมถูกปะนะครับ เท่ากับว่าสมมติว่า stop 10 เหรียญถูกไหมเราได้ 30 เรา stop 10 ถูกปะนะครับ risk reward มันจะกว้างหน่อยสำหรับแผนผมนะ เพราะว่าด้วยโครงสร้างแล้วเนี่ย โครงสร้างราคาแล้วด้วยการผันผวนแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้อง up ขึ้นหมดนะครับ ดอลลาร์ก็ต้องมากขึ้น ทุกอย่างก็ต้องมากขึ้น โซนสวิงก็ต้องกว้างขึ้นนะครับเนาะเงินทุนก็ต้องมากขึ้นด้วยนะครับ เราจะมาเล่นในรูปแบบเดิมไม่ได้ละนะครับ รูปแบบเดิมมันยากนะครับ เอาเงินน้อยไปลากเงินมากอะไรเงี้ย คือมันทำได้แหละฮะ แต่ว่ามันจะมานั่งเสี่ยงทุกวันมันก็ไม่โอเคเนาะนะครับ โอเค ลักษณะนะครับ กราฟเนี่ยได้มีการ TP เราไปเรียบร้อยนะ ในช่วงค่ำนะ 49 ช่วงเย็นนะ แล้วก็ 35 53 35นะเอ้ย53 36 53นะครับก็ TP 2เรานะครับระยะนี้ก็เก็บกันไป ระยะนี้ก็เก็บมาไปประมาณ 6,000 6,500นะครับแล้วก็58นี่ก็เก็บได้ 2,000 ระยะนี้นะครับแล้วก็ระยะสุดท้ายเนี่ยโหกว่าจะ TP นานมากนะนั่งลุ้นในไลฟ์นะครับก็เก็บกันไปนี่ประมาณ 68 นะครับระหว่างนั้นระหว่างแผนเนี่ยผมก็มีไลฟ์สดเนาะแล้วก็มีแผน up แผนเติมนั่นก็คือนี้53 53เนี่ยประมาณ53 50เนี่ยมีเติมแผนอีกตรงเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยก็เติมกันไปเนาะก็เก็บระยะเนี้ยเก็บระยะนี้กันไปเนาะก็ประมาณ 1,500 จุดเนาะก็คือ TP กันไป TP 4 ของเรานะครับ พร้อมกันเลยเนาะ นะครับประมาณตัวนี้แล้วก็แผนในไลฟ์สดก็คือแผนนี้นะครับแผนเล็กๆเนาะเป็นแผนแบบแผนย่อยๆเนาะไม่ใช่แผนหลักนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับประมาณ 1,200 นะครับ เรายังเก็บในโครงสร้างขา buy อยู่นะครับอย่างวันนี้ก็เช่นกันนะเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงแผนวันนี้เนาะนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะแผนวันนี้เนาะนะครับ วันนี้ผมได้ Golden Zone แล้วนะครับสิ่งที่คุณเห็นข้างหน้านี้ก็คือผมได้ออกแผนบอกออกแบบแผนมาหมดแล้วนะครับก็คือเราจะเทรดกันนะครับจากการเข้าโซนใน Fibo เนาะก็คือโซนนี้นะครับกรอบที่เขาย่ำราคานะครับตอนนี้กราฟเนี่ยมีลักษณะของการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปเคลียร์ฝั่ง sell แล้วนะครับทีนี้นะครับแล้วตรงนี้เริ่มยกฐานคุณเห็นไหมเริ่มยกฐานแล้วใน time frame เป็น15เริ่มยกฐานสูงแล้วนะครับทีนี้เขามีโอกาสที่ก็จะกลับขึ้นไป test บริเวณโซนนี้685แล้วย่อนะครับแต่ว่าเขาไปไม่ถึงเขาไป84แล้วย่อใช่ไหม ทีนี้นะครับถ้าเรามาดู H4 จริงๆกราฟมันเบรกแล้วนะจริงๆกราฟมันเบรกแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเขาแค่ย่อลงมา retest เห็นไหม ย่อลงมา retest นะครับเพราะฉะนั้น ยังอยู่ใน golden zone ของเรา golden zone ของเราก็คือ79ถึง82 83นะครับจะเป็นกรอบราคาอยู่ประมาณโซน3ถึง400จุดนะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะไม่เล่นแบบเข้าไม้ปุ๊บแล้วบวกเลยมันไม่มีทางเนาะอย่างน้อยอ่ะคุณต้องแบ่งออเดอร์ไว้นะครับสำหรับการที่จะ มีโอกาสที่จะได้โอกาสที่ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ กรอบราคานะครับเราจะเข้าในกรอบราคาเนาะสมมุติว่า เรามี1ถึง5เราอาจจะเข้าที่1ราคาไม่สวยเราไปเจอราคาที่5มันอาจจะสวยกว่าหรือถูกกว่าอะไรเงี้ยก็ management ในการแบ่งไม้เติมได้เนาะนะครับแต่เราจะไม่ไล่ราคาลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเติมในกรอบราคาของเราเนาะนะครับ เนาะเขามีโอกาส overlap มาถึงประมาณ76 77เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง อย่าเพิ่งเสี่ยงมากนะครับอย่าเพิ่งเติมมากเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครได้ราคาข้างบนแล้วเนี่ยก็ตรงเนี้ยก็ต้องพยายามรอนะครับ ส่วน TP นะที่ผม extension มาแล้วนะครับก็คือโซนนี้นะเวลาเราได้ที่80หรือ79หรือ77หรือ677เนี่ยนะมาเก็บก่อนนะครับที่โซนประมาณนี้เนาะนะครับประมาณสัก high นี้นะครับ86นะ86นะครับแล้วก็ระยะที่ต่อไปก็คือ ประมาณสัก89นะ86 89ประมาณนี้เนาะแล้วก็ 92 93นะครับประมาณ93เนี่ยประมาณสัก93เนี่ยเก็บได้นะครับโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมติ๊กไว้ให้เลยนะครับสำหรับแผนวันนี้นะครับถ้าใครเข้าใจนะครับก็จะเทรดได้เนาะนะครับ คือถ้าคุณเล่น sniper เก็บสั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าคุณจะเล่น รอได้นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ตลาดนี้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับเรา หลายคนผมเชื่อว่าเสียเงินกับมันมามากเนาะนะครับเพราะฉะนั้น คุณต้องเทรดยังไงให้มันนิ่งที่สุดนะครับแล้วก็เป็นไปได้ที่สุดเนาะนะครับ แล้วก็อย่าใจร้อนนะครับของสำหรับของพวกนี้นะครับเงินคนใจร้อนจะไปอยู่กับเงินคนใจเย็นนะครับสำหรับ การเทรดแบบนี้เนาะนะครับโซนเข้าก็อยู่ในกรอบนี้นะ golden zone ของเรา80นะครับ80 80นะครับ ถึง82นะครับแล้วก็ นี่นะครับกรอบเข้าเราส่วน stop เนี่ยผมให้ stop เนี่ยที่นี่เนาะนะครับ83 84นะครับ83 84เนาะนะครับ ระวังอย่างเดียวว่า overlap ลงไปแล้วก็เกี่ยวหน้าไม้นะครับเนาะตรงนี้นะครับก็ แผนก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้นะครับ เนาะ อาจจะไม่เห็นเนาะนะครับประมาณนี้นะครับแผนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมลบปุ๊บ อ่ะทุกคนก็จะได้กรอบของราคาแล้วว่าเราจะ TP โซนนี้ตัวนี้นะครับ เนาะก็รอจังหวะ นะครับให้ดีอย่า overtrade มากเกินไปเนาะกราฟเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วค่อนข้างแพงเนาะนะครับถ้า overtrade นะครับบางทีอาจจะเสียโอกาสการที่เขาเนี่ย ที่จะย่อลงมาให้เราเนี่ยแบ่งเติมไม้ได้นะครับเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยอย่าวู่วามในการ เทรดนะครับผมโอเคงั้นฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเจอกันครับ